สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับต้องกล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพศ 2568 นะครับ Happy New Year นะครับ 2025 นะครับ ขอต้อนรับคลิปแรกแห่งปีเลยนะครับ จะลงในวันที่ 1 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ ได้แก่ทีวีแมกกาซีนนะครับนะเช่นเคยครับนี่ลายเซ็นท่านประธานนะครับทีวีแมกกาซีน 10 เล่มเหมือนเดิมนะครับนี่ ซึ่งเล่มนี้นะครับเป็นฉบับที่ 392 นะครับ เดี๋ยวแกะดูหน้าปกกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่องของผมนะครับ เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วใครอยากสมัครสมาชิกสมัครกันได้นะครับ แล้วก็ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดถูกใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามช่องผมมานะครับ จนถึงปี 2568 ตั้งแต่เริ่มทำช่องมา เปิดมานานแล้วแต่สมัยเรียนแต่ไม่ได้ทำนะเพิ่งมาเปิดก็ 2 ปีได้แล้ว 2 ปีกว่าแล้วขอบคุณทุกท่านมากนะที่ติดตามช่องของผมนะครับทีวีแมกกาซีนนี่ครับดูหน้าปกครับนี่ฉบับที่ 392 ราคา 60 บาท เหมือนเดิมนะครับประจำเดือนธันวาคม 2567 นะครับส่งท้ายปีนะครับก็จะมีนี่ครับฉบับนี้นะครับแถมฟรีนี่ ขอหลบหน่อยครับตรงนี้มันเงาของแสงของจอโทรศัพท์นะครับอัดตอนกลางคืนนะครับนี่ครับฉบับนี้แถมฟรี Special Big Card Street Fighter 2 1 ใบนะครับก็คือรุ่น Special 002 นะครับผลิตจำนวน 100 ใบนะใบนี้ครับผลิตจำนวน 100 ใบและลุ้นใน 100 ใบเนี่ยยังมีลุ้นลายเซ็นท่านประธานอีก 30 ใบเช่นเคยนะครับแล้วก็นี่ครับสติ๊กเกอร์ผลการแข่งขันติดสติ๊กเกอร์ของ Street Fighter นะครับ ทีวีแมกกาซีนนิตยสารที่ขายดีที่สุดแห่งปีนะครับเขาบอกฉบับนี้นะครับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 เป็นต้นไปเขาบอกว่าทีวีแมกกาซีนจะเป็น4สีตลอดกาลแล้วนะครับ4สีตลอดทั้งเล่มไม่ใช่คำว่าตลอดกาลขออภัยครับจะเริ่มที่ฉบับนี้นะจะเป็น4สีล้วนนะเดี๋ยวมาดูโปสเตอร์ทุกเล่มก่อนก็เช่นเคยครับถ้าเป็น Street Fighter ก็ต้องเป็นโปสเตอร์ Street Fighter นะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับนี่ครับโปสเตอร์โอ้โหด้านนี้สวยมากครับนี่ ด้านนี้ยังสวยนะครับใครชอบโปสเตอร์ตัดไปเข้าเลี่ยมกรอบนี่คุ้มนะครับโปสเตอร์ Street Fighter นะครับไปดูในเล่มกันต่อเลยครับเช่นเคยครับกับ Street Fighter 2 Character จะพลาดไม่ได้ครับกับตัวนี้นะครับ สกัดนะครับสกัดไม่รู้อ่านถูกป่ะครับสกัดนะครับนี่ครับแล้วก็ มีบอกเหมือนเดิมนะท่าไม่ตรงท่าไม่ตายต่างๆนะครับ ใครชอบ Street Fighter ก็ฟินกันไปเลยมีทั้งการ์ดในปี 2567 แล้วก็สติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า 2568 Animate Run หรือ Animate ในตำนานจะเสิร์ฟการ์ดอะไรหรือ สติกเกอร์อะไรหรือเหรียญอะไรมาให้พวกเราสะสมนะครับนี่มาสไรเดอร์ กาบุนะครับตัวสีขาวนะครับมาสไรเดอร์กาบุ นะครับให้ดูไกลๆหน่อยนะครับนี่ มาสไรเดอร์กาบุนะครับใครชื่นชอบมาสไรเดอร์นะครับ นี่ครับ แนะนำ การ่านิวใหม่นะครับนี่ อุลตร้าแมนอาร์คนะอุลตร้าแมนอาร์ค ซีรีส์อุลตร้าแมนก็มาแรงเหลือเกินครับสำหรับอนิเมะนะครับแล้วก็กระแสอินเทนมาอีกแล้วกับหมูเด้งฟีเวอร์นอกจากน้องหมูเด้งแล้วนี่ครับยังขนขบวน สัตว์ชื่อดังอย่างนี่ครับน้องเสือโคร่งเอวา แก๊งกัปปิบาร่านะครับ ไฮยีน่าจุ๊บเม่งนะครับมาเพียบเลยนะครับนี่ครับ แก๊งสัตว์ชื่อดังนะครับตามอ่านกันได้ในฉบับนี้นะครับ แล้วก็กุหลาบแวร์ซายนะครับน่าจะเป็นอนิเมะนะครับผมไม่รู้จักนะครับ แนะนำตัวละครต่างๆของกุหลาบแวร์ซายเดี๋ยวดูนะครับว่าเป็น44ทั้งเล่มจริงไหมนะครับ นี้ ไม่รู้จักนะน่าจะเรื่องเกี่ยวกับวงการประกันแพทย์อยู่แล้วนะครับนี่ครับใครชอบนี่ให้ดูภาพนะครับนี่ครับ เผื่อชอบนะไปตามดูกันได้ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ แวมไพร์กันใน เวอร์จินกับวะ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  <laughs> อะไรบาบันบาบันบันแวมไพร์ ชื่อนะครับชื่อเรื่อง Animate Run in Japan นะครับซีซั่นนี้มีเรื่องอะไรน่าติดตามบ้างก็ตามดูกันได้นะครับนักดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่นักดาบศักดิ์สิทธิ์โอ้ชื่อมันยาวนะครับขอไม่อ่าน หมดนะครับใครชอบเรื่องไหนก็ไปดูได้ นะครับ ซาสกิกับพีจังครับซีซั่น2อันนี้เคยได้ยินนะครับบางเรื่องผมไม่ค่อยได้ยินแล้วครับไม่ค่อยได้ตามวงการอนิเมะมานานแล้วนะครับแต่เรื่องล่าสุดที่ดูก็บูบ็อกนะครับกล่องรักไวใส นะครับ นี่ครับภาพเก็บตกงานการแปะ แข่งขันสติกเกอร์ Street Fighter นะครับที่ น่าจะเมกะพลาซ่าหรือเปล่าครับนี่ครับ นี่ครับนี่ เป็นกิจกรรมดีๆจากอนิเมะนะครับ นี่ครับแล้วก็ทีวีแมกกาซีนฉบับนี้แถมฟรีการ์ดนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอยากได้มากนะครับหลังจากพลาดมาหลายงานแล้วการ์ด100ใบเนี่ยครับ ผลิตแค่100ใบนะครับในลายกระจก รูปแบบต่างๆของอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนซีโร่ นะครับ แล้วก็ของเล่นในความทรงจำนะครับของเล่นในความทรงจำก็พวกสกส ทีวีแมกกาซีนเก่าเนี่ยชอบเก่าเนี่ยไปดูตรงนี้ครับ ทีวีแมกกาซีนเก่านะครับแล้วก็สกส รูปวาดในสมัยเด็กนะครับนี่ครับ นี่ นะครับ ไปกันต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดคอลเลกชันกันดั้มของญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ การ์ดคอลเลกชันกันดั้มญี่ปุ่นนะครับ ของไทยรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับแต่ก็น่าสนใจนะครับถ้าอนิเมะจะทำกันดั้มก็ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่มีแฟนเยอะนะครับ อันนี้ก็อาร์ทอยครับอาร์ทอย วงการอาร์ทอยนะครับอันนี้ของเล่นไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ วงการการอาร์ทอยนะครับ นี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์งานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับคริสต์มาสนะครับ โปรโมทนะครับงาน ที่ผ่านมานะครับ Crybaby นะครับขนาดยักษ์ครั้งแรกในโลกนะครับนี่ Crybaby ขนาดยักษ์ครับนี่ ทีวีแมกกาซีน นิตยสารนี่ครบครันจริงๆนะครับใครที่ชอบอ่านจะได้ข้อมูลดีๆถ้ามีเวลาอ่านทั้งเล่มนี้ ได้ข้อมูลดีๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มาตามนิตยสารก็ได้ทั้งข้อมูลเก่าและข้อมูลใหม่นะครับว่าอยากจะรู้ยุค 90 ยุค 2000 เป็นอย่างไรนะครับอ่านแล้วก็ดูหนังกับทีวีแมกกาซีนครับ The Lord of the Ring นะครับศึกโรงเรียน โลเฮริม The Lord นะครับมาเป็นอนิเมะนะครับนี่ The Lord of the Ring นะครับ แล้วก็มูฟาซา The Lion King นะครับ นี่ Lion King นะครับแล้วก็ Sonic 3นะครับนี่ Sonic 3 เจ้าเม่นหรือเจ้าหนูดีครับ <laughs> สายฟ้านะครับ มีหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเกมนิวนะครับเกมนิว เกมอะไรไม่รู้นะครับเกมน่าจับตามอง C Fantasy นะครับนี่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับนี่ให้ดูครับ C Fantasy นะครับ Sniper ครับใครชอบเกมยิงปืนก็ต้องอันนี้เลยครับ แล้วก็พลาดไม่ได้กับ RV เหมือนเดิมนะครับ RV แล้วก็เกมฮิตนะครับเกมฮิต มาเวลนะครับสาวกมาเวลนะครับเกมฮิตอ่านได้ครับใครสาวกมาเวลนี่เกมฮิตในหน้านี้นะครับ แล้วก็เกมดังในอดีตไม่รู้จักนะครับอย่าถามนะครับ เพราะผมก็เล่นไม่กี่เกมครับในสมัยก่อนนะครับแล้วก็ การ์ดเกมครับการ์ดเกมอุลตร้าแมนดูกล่องสวยมากโอ้โหมีน้ำเงินกับแดงนะครับตัวการ์ด นี่ครับตัวการ์ดลักษณะนี้นะครับมีภาพตัวอย่าง นะครับนี่ครับ สำหรับการ์ดเกมอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็อัปเดต ชุมชนคนรัก Star Wars แล้วก็สุดท้ายก็เช่นเคยครับกับของเล่นใหม่ นะครับอันนี้เป็น Mask Rider คาบุหรือเปล่าครับตัวขาวเนี่ย Mask Rider คาบุนะครับ ของเล่นใหม่นะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับทีวีแมกกาซีนฉบับที่392นี่ครับการ์ด1ซองต่อ1เล่มเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดรุ่นการ์ด Special 002 Street Fighter 2 กันนะครับ100 ใบในโลกจะเป็นของเราหรือไม่นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับคลิปนี้ลงวันที่ 1 มกรานะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า เราได้ 4 แบบครบตั้งแต่ Special 001 ไปแล้วฉบับที่แล้ว 391 391 แต่เราไม่ได้ 100 ใบนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือ 100 ใบเราไม่สะสมให้ครบ 4 แบบแล้วพอได้ครบไปแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ซองที่ 1 เลยครับ ซองที่ 1 ครับ ซองแรกมาถึงก็ เรียบร้อยครับนี่ครับ002 มาจริงครับแต่ว่าเป็นแบบธรรมดานะครับนี่ครับอีกครั้งย้ำดาก็ลายพุเหมือนเดิมนะเขาเรียกเคลือบโฮโลแกรมลายพุนะครับไม่ได้พิมพ์บนกระดาษเลเซอร์นะครับ002ไว้ตรงนี้ครับ ต่อกันนะครับ ตัดก่อนมันต้องตัดตรงไหนครับเดี๋ยวตัดผิดนี้ เข้าเนื้อการ์ดนะครับก็ต้องตัดข้างล่างครับนี่ เข้าเนื้อการ์ดนี่ร้องไห้เลยนะครับถ้าเป็นการ์ด100 ใบในโลก มีร้องแน่ๆครับ ฉีกเอาครับ มาครับใบที่2โอ้โห01มาหาเราครับธรรมดา นะครับ01ธรรมดาเราได้ครบแล้วนั้น เป้าหมายของเราย้ำอีกทีนะครับก็คือ100 ใบในโลกเท่านั้นนะครับ มาหรือไม่มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาหรือไม่มา มาหรือไม่มา โอ้โห ยังไม่มานะใบที่3แล้วนะครับช่วงนี้ รู้สึกว่าดวงเปิดการ์ด ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่รู้ว่าปี 2568 จะเป็นปีที่ดีของเราหรือไม่นะครับสำหรับตอนนี้นะช่องของผมเปิดรับสมัครสมาชิกนะครับถ้าชอบกดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับปีนี้เป้าหมายของเราคือ700กว่านะแต่ทะลุ800ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็จะพยายามเพิ่มคอนเทนต์ถ้าช่วงปิดเทอมว่างจะทำคอนเทนต์เพิ่มนะครับให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ออกนะครับเป็น04ธรรมดาครับ04ลายพุนะครับย้ำอีกทีมีลายพุอยู่มองแทบไม่เห็นแล้วครับเพราะมันแค่เคลือบ นะครับเคลือบโฮโลแกรม ไม่ได้ปริ้นลงบนกระดาษ เลเซอร์นะครับ2ที่5ครับ2ครึ่งทางของเรา มาเถอะลูกมาเถอะลูก10เล่มทุกครั้งไม่ออกหลายครั้งแล้วนะ ไม่ออกมาประมาณ ล่าสุดก็คือที่ได้ก็คือนู้นเลยครับ เซนเซียนะครับ โอ้โห01 01ไม่มานะเป็น01ธรรมดานะครับผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับไปต่อกัน2ที่6นะครับ หงหยกครับ เห็นอย่างนี้รู้เลยว่าไม่มานะครับเห็นขอบรู้6ซองแล้วนะครับยังไม่มานะครับ002 100ใบในโลกเอ๊ะทำไมเขาซื้อกันออกทำไมเราไม่ออกสักทีนะครับต้องซื้อมากกว่านี้หรือไงครับ งบเรามีจำกัดครับเอาเท่าที่ได้นะครับ ไม่มาครับอันนี้เป็น03ครับ03เหลืออีก3ซองนะครับ3ซอง โอ้โหไม่น่ามีนะครับ เศร้าแท้ นะครับเปิดคลิปใหม่ปี 2568 จะไม่มาให้เราใช่ไหมครับ โอ้โห02มาจริงแต่ว่า ไม่ใช่02ที่มี100ใบ นะครับไม่ใช่02ที่มี100ใบ นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ2ซองสุดท้ายครับน่าจะแห้วเหมือนเดิมอาจจะต้องลุ้น ในฉบับของ 2568 ของจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะส่งเกลือไปกับ 2567 ให้หมดนะครับ ไม่มานะครับ ซองสุดท้าย ทิ้งน้องหน่อยต้อยหน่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 อยต้อยหน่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 อย ไม่น่ามาแล้วครับ12เรียบร้อยครับมาจริงแต่ว่าไม่ใช่100ใบนะ02โอ้ยหมดพลังงานเลยครับ10ใบ12ไม่มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับ100ใบนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ